สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC เบิร์ดทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อพบพ่อกับน้องนัดคือเก่าเด้อพี่น้อง หัวควนน้องกิ๊กกี้เมื่อกี้นี่พ่อใหม่โทรมาพี่น้อง <laughs> พ่อใหม่โทรมาว่าซั่น อันผู้บ่าวบ่ผู้บ่าวแม่โตบ่โทรมาเมื่อกี้ เห็นยังผู้สาวว่าซั่น ตอนนี้เฮากำลังสิเข้าป่าพี่น้องไปหาเบิ่งเฮ็ดเนาะ เข้าป่าไปหาเบิ่งเฮ็ดกะป่าบ้าใหญ่บ่ฮู้ว่าสิได้บ่ได้จังได๋ก็ไปลุ้นไปชมนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องไปเลยปะ
ตอนนี้กำลังย่างเข้าป่าปะลุง
ป่าเข้ามาจักหน่อยพี่น้องถ้าลงไปหลุมนะคือป่าซาบ้านเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเฮาสิไปหาแถวบอนที่ว่าเคยออกอยู่ในป่านี่แหละพี่น้องจังได๋ก็ไปเบิ่งไปชมนำกันว่าสิได้บ่หรือจังใด ขวักไผนี่ ขวักเด็กบ่
ของเด็ก
มากับหลานสองคนพี่น้อง
บายดีปะลุง
ไป รุ่นนำกันว่าสิได้บ่ ตอนนี้ก็มาหอดป่าแล้วจ้า อยู่ตามโพนเด้อเลย เราเบิ่งดู เห็ดไข่ที่เคยออก เห็ดไข่แน่แล้วก็เห็ดปอกตาบนำเนาะพี่น้อง
ยักกะจัน
บุกป่าเป็นบุก
ยัก นั่งเฮ็ดไปลุง
อุ้ยเห็ด
เฮ็ดปวกตาบเนาะ
ได้แล้ว <laughs> กิกกี้เห็ดดอกฮัก <laughs> มาใส่
นี่
เห็นเห็ดแล้ว แต่ว่าเฮาใส่มีดเนาะเพราะว่าเห็ดอยู่ตามโพนเด้ แล้วก็คือสิบ่แข็งไปเนาะเฮาก็เลยใส่มีด เมื่อนี้ก็สิมาหาเห็ดสวยเนี่ยพี่น้องเพราะว่าเฮากะ ออกจากครัวเนาะ นี่ตอนนี้กำลังจิ้มเนาะมาให้เพิ่นเบิ่งใกล้ๆเลย จิ้มค่ะจิ้มแน่นี่ ได้แล้วพี่น้อง บ่ใหญ่ปานใด ปะ คือบ่มีหมูเด้เห็ดกำผาดอกเดียวพี่น้อง
ตอนนี้กำลัง ยังเลาะหาปะลุง
เลาะไปเรื่อยๆพี่น้อง
เลาะหาเรื่อยๆเนาะ
เขาก็สิหาตามโพนเนาะ
โพนบักใหญ่
เพราะว่าบ้านเฮา เห็ดปวกตาบดอกใหญ่ๆนะพี่น้อง ได้ดอกน้อยเนาะถ้าดอกใหญ่ก็สิ บานสัมภามือเนี่ยก็มีเนาะ
กำลังหาปะลุง
เฮ็ดกะสิอึดแหน่จักหน่อยเนาะ ก็ไปเบิ่งโพนทางนั้นเลย
ปะ
ว้าว
อืมมันเจอ
จะได้เลยมาหลัดหนาข่อยบ้านี้
ไผแล้ว
ไปมาหาก่อนนี้
ฮะ ฮะฮะ
โอ
ไผบัดนี้
้
ปาโท
สวัสดีพี่น้อง เฮ้ย
จะไปชวนตัวขึ้นหาทางในโคกปะ ได้เด้อ
เนี่ยกำลังอย่างว่าอย่างนั้น
เราไปทางหน้าไต่ฮะนี่ปะ
นางเว้ากันอุ่มอุ่มอยู่บัดนี้
เขาคิดว่า
เสียงอุ่มอุ่มอุ่มจักไผ
เขาเห็นมานะประมาณว่าคิดว่าประมาณผู้เจ้า คิดว่าทุกคนไปถึงแล้วได้เลย คิดว่ามาใหญ่ยองซะดอก
ไปไปทางไหนไป มาแล้ว
คิดว่าใช้ไปเบิ่งก็บ่ได้ใช้แล้วว่ะ
อ๋อตัวนี้กำลังย่างหาปะลุง โอ้
ตากล้องระวังเด้อฝากขาดที่ดินเด้อ
<laughs> อ่าหมุนป่าปะลุงหาเห็ดเนาะ
ป่าเลยจ้า อีเฮ็ดยัง โอ้เฮ็ดดิน
โอ้ เห็ดกินบ่
เฮ็ดกินแต่ว่าเฮ็ดบ่แซ่บ
<laughs>
ไปมาพี่เลย
ฮะ ยัง
เลย
ฮะ
ทั้งนั้นกะเมนทั้งนี้กะเมนเฮ็ดอะไร
อะไรอะไรอะไร เห็ดอะไรเหรอ
ว้าดอกบางใหญ่
ป้า
ว้าย เน่าแล้วตัวนี้นั่น เฮ็ดเน่าแล้วตัวนี้นะ ผูดเราไปเก็บดอก ลังว่าดีใจเลย
นี่ปลาลุงตัวนี้เป็นดอกน้อย สองดอกปลาลุง งูปลาลุงงู
อู้ไปแล้ว
ไปแล้ว
อุ้ยกิ๊กกี้นี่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 ดอกนี่ เห็นแล้วพี่น้อง เห็นดอกเดียวอีกแล้ว เลยจ้า ปกติสิออกเป็นหมู่เลยพี่น้องเอ้ย อันนี้มันได้แต่ดอกเดียว
อืมฮึปลาลุง
ขาบักใหญ่ พี่น้องนี่เห็นอีกแล้วเห็ดพี่น้องดอกน้อยๆพอดีงาม พนไปตามมีเห็ดไข่กับบ่มีเนาะ เลาะไปเรื่อยๆ ได้ยินแต่เสียงน้องคำเอิ้น เป็นตากล้องเองเลย บ่ฮู้ว่าหลานสาวไปทางใดแหละตอนนี้ นี่เห็นเห็ดอีกแล้ว คือสิมีแต่ดอกเดียวเนาะ เห็นโพนได้ตาเล็งไปใส่ <laughs> อันนี้ก็สิเป็นเทียงนากับเจ้าเนาะพี่น้อง แล้วก็เป็นไห่เป็นนาเนาะ ตอนนี้ก็เลาะอยู่ป่านาเฮาเองเนาะพี่น้อง มาหอดนาต้นตาลเสยเลย ป้าเขางามงาม เขาเคี้ยวขนาดเลยพี่น้อง งามอเรียรอ ในห่มจนล่มเลย มาหอดนาต้นตาลเนาะ เฮ็ดบ่มีพี่น้องเอ้ย ได้แบบโพ่นละดอกละได้แบบนี้โดนๆได้ทีหนึ่งเนาะ ก็เลยแบบ เมื่อดีกว่า ป้างามอะไรเขาอะนะ น้าตื่นอยู่ งามเบิดสองถงเลย เขียวกลุ่มเลยพี่น้อง เอากระตามาใหญ่โพดพี่น้อง เฮ็ดฮอดบ่ได้เลย <laughs> บ่มานพี่น้องเฮ็ดบ่มี ตอนนี้ค่ะสิเมื่อแล้ว ตากล่องหาหลักเมื่อปลาเลย ทางสิไป ตอนนี้ก็สิเข้าไปเก็บมักพริกก่อน
โอเคข้าวบริเซียหยา
แม่นหญ้าขึ้นเบิดแล้ว
กำลังสิเก็บหมักผีกพี่น้อง
ตอนนี้เราก็หาเห็ดบ่ได้ก็สิเก็บมักพริกมากินเนาะพี่น้อง มาไว้เห็ดแจ่ว ไปได้กี่เมื่อไร
มาแล้ว
ว่าแล้ว นางมาแต่เลี้ยงงัวพี่น้องนางก็เหนื่อยเนาะ เขาหน้าปีนี้งามเนาะ พอได้ยินแต่เขาเจ้าอั่นท่วงว่าเขางามแท้
โอ้
พายบ่ย่องย่องเองแหละ <laughs> พอเห็นเขางามมาลีเนาะ
ข้าเจ้ามักดิบข้าเจ้าก็ยังคายมักพริก
แม่น
มักอ่ะอ่อนๆ อ่อนๆข้าเจ้าก็ขาย มีแต่ในนี่บ่มักพริกนะ โอ้ปลูกปีนี้มันตายไปแล้ว ปลูกปีกายนี่ก็แม่นั่นไงนี่กลุ่มนี้นะ พอได้เอาผุนมาใส่นะกุ้งมันมีอ่ะเนาะ
แม่น
กุ้งมีกับกุ้งม่วง เก็บเอามาเห็ดผลเห็ดแจ่วพี่น้องเอ้ย เก็บเมื่อจีใส่แจ่วใส่อันเห็ดแจ่วกินกับเสะมาพริกอันพริกน้ำหมอกอันนี้
พริกพื้นบ้าน
แม่น
สาเขาเจ้าว่าได้เฮ็ดเต็มกระตาว่าซ่าน สงสัยมันออกแต่ในเทียงเขาเจ้าบ่จัก
จากมาอื่นมันก็บอก
โลฮอดที่บ่มีเฮ็ด ตั้งบ่มานอะไรพี่น้อง บ่มานเลยเฮ็ดบ่มีกันแน่ เบิดยามแล้วแหละ จะได้กับผักเบิ่งผักส้มเด้อพี่น้องเด้อ ผักหากำลังใจหน่อยเด้อพี่น้อง เมื่อคืนนี่นะ ใจตกใจสั่นพี่น้องเอ้ย เบิดเทือนเบิดซาน เฒ่าแม่เนาะเพิ่นเป็นเมื่อยคือเก่าอะไรหายใจบ่อยากติดเนาะ ก็โทรหารถอึกกระทึก ว่าสิพาเพิ่นไปหาหมอ สุดท้ายแล้วก็ เวลาผ่านไปเนาะพี่น้องเนาะเกือบ1 ชั่วโมงแหละ เพิ่นก็ดีขึ้นดีขึ้นก็ลุกได้ กินข้าวกินน้ำได้ก็เลยแบบพังอาการไปกะ คือเห็นคือผู้มือนี่แหละเนาะเพิ่นก็ดีขึ้นแล้วก็เลยยา แรกๆนะว่าสิพาเพิ่นไปโรงหมอโรงพยาบาลพุ่นแหละ สุดท้ายก็บ่ได้ไปอาการดีขึ้นแน่ แบบเวลาอยากเมื่อยแห้งก็เมื่อยมาเลยได้พี่น้อง เมื่อยแห้งจนหายใจบ่ติดพุ่นน่ะ หายใจคืออยู่ในถ้ำในหูพุ่นน่ะ หายใจลำบากเนาะ อากาศก็ร้อนร้อนเหือไหลไข่ย่อยตอนนี้ บ่ว่าบ่เพนเลย
อืม
เมื่อนี้ก็ลงคลิปซ่าหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ลงคลิปซ่าหน่อยจักหน่อย เอาเลยเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อพบพ้อกันคลิปต่อไปเด้อพี่น้อง ขอบคุญขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมาชมเด้อพบพ้อกัน คลิปต่อไปสบายดี
คือฝนสิตกเนาะ